สวัสดีค่ะ
เปิดคลิปกับซียุ่งสิล่ะ เปิดคลิปกับซียุ่งสิล่ะ
เออเพื่อนเนี่ย
มื้อนี้มา
ตอนนี้
ข่าวนะ
พบกับช่องของ
กำลังต่างเวทีแล้วค่ะ
สาวผมทอง
ไม่กับเสียย่อเวที
เนี่ยถ่ายคลิปเด้อ
ว่าเล่นค่ะ
คือไม่ได้ผู้ถ่ายคลิปแท้
ช่องของครูผึ้งนะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่หน้างานวัดขามเรียง
ก็ต้องแคบเหมือนกัน
ค่ะ
อำเภอกันทรวิชัย
สถานที่แคบเวทีก็ต้องแคบเหมือนกันนะคะ
จังหวัดมหาสารคามนะคะ ตอนนี้น้องผึ้งกับมาฮอดหน้างานแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็กลับสู่โหมดเดิมก็คือนอนที่วัดนะคะ
อาศัยพี่พึ่งบอกเอา อาศัยพี่พึ่งบอกเอา
กลับสู่โหมดเดิม พร้อมกับเสื่อคู่ใจสาดค่ะ สาดคู่ใจที่แบกลงมากับพัดลมน้อย แล้วก็มีเสบียงอาหารเรานะคะ
แล้วเบิ่งเพลง
มานอนข้างสองนางเอกสาวนะคะ
จากแดนกิมจิ
เอ้า กิมจิ
จากญี่ปุ่นไงคะ
จากแดนทะเลทรายกีบอูด
พูดอะไรอยู่
คุณแม็กกี้คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
วันนี้ซ่อมพัดลมที่ไหนคะ
อุดรค่ะ
วันนี้ไม่มีพัดลมค่ะ
อันนี้ไม่มีพัดลม
พัดลมพังหมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้สงสัยไม่มีที่นั่งจะได้ไปนั่งเมมเหรอคะ
อุ้ยเมมอีเต็ม
อันนี้นั่งถือโทรศัพท์อวยไปอวยมาทำอะไรคะ
อาศัยคำพูดที่พึ่งค่ะ
เอาใส่คำบอกไอ้
<laughs> ทายกันยูทูบเบอร์ว่ายังไปใส่นะคะ
ยังบอกว่าเก่ง
ตอนนี้ค่ะ ทีมงานเรากำลังตั้งเวทีนะคะ เพิ่นกำลังเร่งมือมื้อนี้สถานที่อาจสิคับแคบหน่อยนึงนะคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> เห็นเวทีตั้งได้น้อยเดี๋ยวอุ้ย
พูดพูดพูด
นี่นะคะ บรรยากาศหน้างานตอนเวลาบ่าย 3:43นะคะ
ยูทูบเบอร์ไง
หยุดนะ พวกเธอหยุดนะ ไม่ต้องพูดนะฉันรู้นะ
อะไร เห็นดิอยู่ในผู้เบาประเด็นผู้เบา
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมาหยิบ
เอ้ยกล้องนี่งามวะอย่าถ่ายกล้องนี่เด้อกล้องนี่อะบ่รอด
เฮ้ย นี่ ใช่แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะช่องพี่ผึ้งค่ะ มาชูเขี้ยวเหรอ
สวัสดีค่ะ เฮ้ย
เราเจอพระเอกหนุ่มหน้ามนคนอุบลน้องเอก
ทำไม
ฉันวรุณค่ะ
ชมวรินทร์
ฉันมาเลย
ได้เสื้อเด้นักร้องค้ากับเพลงอีหลี
<laughs> ว่า
ไปฉีดยามายางกับบ่เทียงอยู่
นักร้องขากระเพกเอกชนวลินทร์
เป็นหยังตก
ทอนซิลอักเสบ
อ๋อ
นี่
เอ้า ทำสิ้นขึ้นไปอยู่ขา <laughs> บอ อันนี้อีหลีคือว่า
ต้องสิว่าค่ะ
ก็ยังว่าไปฉีดยามา
อ๋อ ก็งงอยู่เป็นทอมซินแต่ขากระเพกงงเด้พี่น้อง
ยางอยู่
เดี๋ยวน้องผึ้งสิพายังเบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะ
อยากถ่ายคลิปอะแต่เมมเต็มอะ
ไปกันค่ะ
เอาไอ้แขนไทย มาเหนือน่ะ
ไปบ่ เอาพี่บ่ได้เอากระเป๋าตังค์มานี่หว่า
เจ๊ไป เราจะเอา iPad เนี่ยเราถ่าย
ไปไหน ไปทางไหน
ย่างเบิ่งอันนั้น
ข้างนอกวะ
แอน นี่นะคะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา หน้าเฮ็ดหยัง นี่นะคะพี่น้องน้องผึ้งสิพามาเบิ่งบรรยากาศ ข้างหน้างานเรานะคะ เป็นบรรยากาศของทีมงานเรากำลังตั้งเวทีอย่าว่านะที่หนูถ่ายคลิปไปแล้วบ่ได้ยินเสียงอีกหนูตั้งใจถ่ายเด้อนี่ค่ะ
นี่ยูทูบเบอร์
สวัสดีช่องน้องอาร์มค่ะเราเจอยูทูบเบอร์อีกแล้ว
พี่พึ่งนะคะฝากช่องน้องอาร์มด้วยนะครับ
ฝากช่องครูผึ้งด้วยนะคะ
โอ้ยช่องกูพึ่งน่ะ
ช่องว่าหยังจ้า
คนติดตามไลน์ปะคะ
ช่องชื่อว่าหยังค่ะ
อาร์มลำเพลินโชว์ Official ค่ะครูพึ่งล่ะชื่ออะไรครูพึ่งอะไรนะ
โอเคค่ะ ผึ้งสุดารัตน์ลำเพลินโชว์
อ๋อพึ่งสุนัน
แม่ก็ไม่ชื่อพึ่งค่ะ
Official ค่ะ
อ๋อเหรอครูเพิง
เขาชื่อเพิง
ครูเผิงค่ะ
<laughs> อยากหัวตั้งแต่น้องกล้องน้องบอน้องครูเพิง
เออผู้เพิง ผู้เพิง
อย่าพูดเยอะค่ะแขวมันสักกล้องค่ะ
อันนี้น้องเนเน่นะครับเนเน่ลำเพลินโชว์ Official ใช่ไหม
ค่ะฝากช่องด้วยนะคะ
อุ้ยของใครติดคนติดตามหน่อยๆหนึ่ง3,000อันนี้ช่องน้องแก้มนะคะ แก้มอะไรนะ
ไอ้เจไอแคททายได้ไหม
แก้มปนัดดาแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์
บรรยากาศหน้างานมื้อนี้ก็บ่ร้อนหลายค่ะพี่น้องเพราะว่าลมพัดมาตลอดค่ะนี่ค่ะ ผู้ใด พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้นะคะวัดขามเรียงน่าสิอยู่
ดูเกมสาวน้อยลำเพลินโชว์กันเยอะๆนะคะ
ติดแถวมมส.นะคะน้องผึ้งก็เหลียวหามหาลัยบ่เห็น
พวกเกมมสต้องมากันเยอะๆนะ
แต่ว่ามาให้กำลังใจทีมงานและพวกหนูได้เด้อค่ะพ้อกันมื้อแลงเด้อค่ะสอดแจ้งนะคะวันนี้
ล่าสุดน้องแก้มจะเอาเกมมาเป็นเมียแล้วนะคะ
<laughs>
ล่าสุดเจอเมียแล้วค่ะ
เด็กน้อยถ่ายคลิปค่ะเดี๋ยวน้องผึ้งสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้างานว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้น้องผึ้งก็สิพามาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆงานอยู่หน้า วัดค่ะจักหน้าจักหลังบุพี่น้อง รอบ ข้างนอกรั้ววัดนะคะว่ามีอะไร
เอ้าคือเป็นแนวนี้
เป็นแน่เด็ก
บ้าง เอ๊ะ ยูทูบเบอร์3ช่องถ่ายหม้องเดียวกันพี่น้องแมว
เลือกเบิ่งเอาเด้อค่ะ
ป๊าดอยากมุดถังน้ำแข็งเด้ เป็นตาเย็นแท้พี่น้องเราเจอของโปรดเราแล้วนะคะนั่นก็คือส้มตำนั่นเอง นี่นะคะเป็นบรรยากาศข้างนอก
เดี๋ยวไปหาซื้อ
เป็นถนนสั้นๆก็เลยมีขายส่ำนี้ค่ะ
ตอนนี้ iPad หนักมากค่ะ ไอ้พึ่งสร้อยถือได้ปะ
<chuckles> อันนี้ถ่ายคลิปหรืออิหยัง
หนักจัด ถ่ายคลิป
ไอ้กล้องโคตรสวยเลย กล้องโคตรสวยเลย
แต่ย่านนี่ แต่ย่าน
อืม
เขายังไม่ค่อยตั้งของเลย
แม่น
ไม่
เพิ่นยังบ่ทันตั้งแต่ว่าเดี๋ยวเห็นส้มตำแล้วเป็นตาแซ่บ
เสื้อเสียวมาซื้อน้ำอยู่ค่ะ
นั่นไงน้ำนี่เพิ่นขายแล้วเด้
ฮัลโหลติ
ขายแล้วอันนี้ก็ขายแล้วนี่
วันนี้นะคะทะเลาะวิวาทปรับ 300,000ค่ะ
ซื้อแต่น้ำแข็งเลย
แต่บ่พอราคา
มื้อนี้นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ มาซื้อบัตรหน้างาน120 บาทนะคะพ่อๆแม่ๆมาให้กำลังใจพวกหนู120
แม่ 120 บ่ล่ะ ไม่รู้
เอา ก็เขาโพสต์เต็มอยู่บ่ทำการบ้านเลยนะ
เจ๊โทษที สีดำเลย เอาสีดำค่ะ
หนูซื้อแต่น้ำแข็งขายบ่จ้า <laughs> แน่เอาน้ำแข็งเปล่าให้พี่นะ เอาน้ำแข็งเปล่าให้นะ
เออ
บ่ได้ถือเงินมาเด่น
เออ
โอ้ยหัวคือฟูแบบนี้พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้น้องผึ้งก็ขอ
น้ำแข็งเปล่ามาพี่
เบิ่ง
ใส่แก้วแม่นบ่
แม่น
4 นาทีแล้วให้มันพอ
แม่น สิให้กรอบเปล่าบ่
ให้มันพอเก่า
เรื่อยนะเรื่อยนะ เอาเงินก่อน
เอาพี่อันสิปิดคลิปละ
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัน
เอา
<laughs> จังซี่
โอ้ ย
จักเดียว
สภาพยูทูบเบอร์นะคะต้องถือสองอันค่ะพี่น้อง
น้องแก้ว
ลิขสิทธิ์บ่พี่น้องรถประกาศ
เอาแก้วดำไหน
รถประกาศค่ะพี่น้อง
เสียงแค่เดียว
ค่ะสำหรับมื้อนี้น้องผึ้งก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่า หนูไทยในนี่มันได้แค่10 นาทีนะคะผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาให้กำลังใจหนูและทีมงานได้เด้อค่ะมื้อนี้อยู่วัดขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เขามาเบิ่งมาให้กำลังใจหนูเวลาไลฟ์สดหรือเวลาหนูลงคลิปขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาลงแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
น้องใหม่ลำเพลินฝังเพชร